สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง เจ เค นำเสนอให้ชมกับรถกระบะเดิมๆ ราคาเบาๆนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถ ISUZUดีแม็คซ์ ปี ศูนย์ห้า ไฮแลนเดอร์ เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซล คอมมอนเรลนะคะ เครื่องยนต์แน่นๆ เกียร์ธรรมดาค่ะ เข้าครบ ใช้งานได้ปกติ ไม่หลุดนะคะ ช่วงล่างแน่นหนึบค่ะ คัสซีสวยตลอดเส้น แอร์เย็นฉ่ำ สีสันยังดูดี ภายในสะอาดค่ะ เบาะหนังนะคะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบค่ะ เครื่องเสียงมีแต่ต้องไปไล่ระบบกันเองนะคะ พร้อมกับมีกล้องบันทึกวิดีโอหน้าหลังครบเลยค่ะ รถขับขี่ใช้งานได้ปกติ อัตราการเร่งดี ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดัน ภาษีปี หกเจ็ด ค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เล่มชุดโอน ควิกเลสซิ่ง อยู่ในสถานะรอเล่ม ยี่สิบ วันนะคะ สังเกตเบื้องต้นจากวันที่ลงคลิปนะคะทุกท่าน รถอยู่ในอำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมค่ะ สำหรับท่านใดสนใจรถคันนี้นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิป โทรคุยโดยตรง นัดหมายไปดูด้วยตนเองได้ค่ะ นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของทุกๆท่าน แอดมินนำเสนอข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ